ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก เดินมาเกือบสุดทางแล้วล่ะครับ กับความหวังเล็กๆจากหลังกำแพงสูง จากวันแรกที่ก้าวเข้ามาเพื่อรับฟังเรื่องราวของพวกเขา แต่วันนี้แตกต่างไปจากเดิม คืออีเต้ยอีจันเข้ามาในฐานะผู้กุมคำตอบของความหวังพวกเขาเหล่านี้ครับ ไปตามหาคุณพ่อมาให้แล้ว
ครับ
สวัสดีครับ พี่พี่พอจะรู้จักคนที่ชื่อ ครับผม
ครับครับครับลูกลูก
ฮะ
ลูกชายลูกชาย
ลูกชายเหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้เขาอยู่ข้างในเรือนจำครับพี่ ใกล้จะออกแล้วล่ะเขาเป็นนักโทษชั้นดีที่ทางผบ.ทางเรือนจำเนี่ยครับผมคัดให้ออกมาช่วยเป็นเป็น กุ๊กอืมเป็นกุ๊กเป็นพ่อค้าเป็นเด็กเสิร์ฟข้างในเรือนจำเป็นร้านอาหารก้ามปูอ่ะ
เรือนจำไหนครับ
เรือนจำอ่างทองครับพี่อยากเจอลูกชายไหม
อ่านะอ่าอ่าอ่า เนี่ย สิบยี่สิบปีแล้ว
สิบยี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับผม
เออ อ่าอ่า
เขาเขาขออนุญาตนะครับพี่เขาฝากความคิดถึง
แล้วเขาไม่ได้ติดต่อมา
มามาให้ เขาไม่รู้เลย
ไม่ได้ติดต่อไม่ผมก็ไม่รู้ด้วย
เออเขาอะเหมือนติดตาม Facebook พี่อยู่เขาติดตาม
ครับขอบคุณมาก
Facebook พี่อยู่แต่เขาไม่กล้าแอดไปเพราะว่ากลัวว่าพอพ่อรู้ว่าเขาอยู่ข้างในแล้วเขาจะถูกปฏิเสธ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ไม่มีปัญหาครับ
อยากเจอเขาไหมเดี๋ยวเต้ยพาไป
ขอบคุณได้จากเบอร์นี้หรือเปล่า
ได้เลยครับพี่ถามแอบถามหน่อยได้ไหมว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ลูกอยู่ข้างในแล้วขอให้มาตามหาเนี่ย
เสียใจแหละว่าเออเราไม่ได้ดูแลเขาเนาะตอนนั้น
อืม
เลิกลากันกับแม่เขาเขาก็
อืม
อยู่กับแม่ไง ก่อนหน้านี้นะ
ครับผม หลังจากนี้ก็ค่อยๆสานสัมพันธ์กันนะสิ่งที่พี่คิดว่าพี่จะบวชหลังจากได้รับอิสรภาพก็ให้ได้อานิสงส์ผลบุญเต็มที่อนุโมทนาสาธุล่วงหน้านะครับพี่นะ ไปตามหาคุณแม่มาให้แล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนดีกว่า เอ่อ พ่อบอกว่า อา น้องของพ่อใช่ไหมเคยไปเจอ
ครับ ครับ
เคยไปเจอคุณแม่อยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ถามต่อว่าอะไรยังไงอามาบอกว่าเขาอยู่แถวแถวตลิ่งชัน
ครับ
เต้ยจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อ คุณอา
ครับ
เขาบอกเต้ยว่า มันมีเป้าไปต่อยังไงได้บ้างหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยผมเขาบอกว่าอืมเขาแยกกันไปตั้งแต่พ่อต้นอายุเท่าไหร่ แปดเจ็ดแปดขวบหรืออะไรอย่างเงี้ย อืมเคยเคยเหมือนจะพาไปหาแต่ก็ไม่เจอแม่เขาอยู่ที่ที่ห้องเช่าเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาย้ายไปเรื่อยๆจนจนตอนนี้ขาดการติดต่อกันไปเลย ซึ่งทีมงานเต้ยก็ไม่รู้ว่า ยังไงต่อดีเพราะมันไม่รู้จะงมเข็มที่ไหนดี อะไรอย่างเงี้ยอืม มันก็เลยยังตามหาไม่เจอ วันนี้การกลับเข้ามา บอกคำตอบก็คือ มันยังไปต่อไม่ได้นะพ่อนะ
ครับ
ใช่แล้วครับการตามหาแม่ให้นชต้นวันนี้เดินทางมาถึงทางตันไม่มีเป้าหมายให้ก้าวไปต่อภารกิจแห่งความหวังจึงทำได้เพียงแค่รอ รอว่าสักวันประตูแห่งปาฏิหาริย์จะเปิดออกให้หัวใจของลูกชายคนนี้ได้พิสูจน์ว่าหากวันหนึ่งเขาได้เจอแม่ที่เฝ้าตามหา เขาก็คงได้พบแม่ด้วยความภาคภูมิใจแม้จะเป็นคนมีประวัตินะครับ ทำไมวันนี้กลับเข้ามารู้วะ
ไม่ไม่ไม่รู้พี่
ไม่รู้เลยเหรอ ตามหาคุณพ่อมาให้แล้ว โคตรยากเลย ที่ให้เบาะแสมาใช่ปะ คุณพ่ออยู่ตรงข้ามวัดวังว่า
ที่ทำงานพี่
ที่ทำงานที่ทำงาน เยื้องกันมันจะเป็นร้านปูนปั้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ครับครับ
อ่าแต่เมื่อวานพี่ได้ไปแล้ว ไม่เจออะไรเลยอะ ไม่มีใครรู้จักพ่อที่ชื่อ ใช่ปะเป็นผู้ชายผมยาวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้จักเลย มันมันเหมือนหนังคนละม้วนอย่างที่โอมบอกเลยอ่ะ อืม แต่ทีเนี้ย พี่ก็เลยมาดูในใบเกิดของโอมใช่ปะพอเจอในใบใบเกิดโอมอ่ะ ก็ไปเจอว่าชื่อพ่อสะกดคนละอย่าง ก็ไปเจอว่าพ่ออยู่ที่ตากจริงๆอำเภอแม่สอด ได้โทรคุยกับเขาละ สวัสดีครับพ่อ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 ใช่ไหม
ใช่
ครับอันนี้เต้ยนะครับพ่อมีลูกชื่อโอมใช่ไหม
ครับ
ครับเอ่อลูกชายอ่ะขอให้เต้ยช่วยตามหาพ่อให้
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเต้ยอ่ะเป็นรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับคุณพ่อ
ครับครับ
ครับลูกชายคิดถึงแหละ
อ๋อ
อืมอ๋อคุณพ่อเต้ยบอกอย่างนี้ เอ่อตั้งใจฟังนะ
ครับ ครับผม
ลูกชายเนี่ยเขา เดินทางผิดพลาดนิดหน่อย
อ่า
อืมตอนนี้เขาก็เลยเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
อ๋อ เอาอย่างนี้แล้วกันผมรบกวนแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ นู่นต่างหากครับ
หรอเอาแบบนั้นใช่ไหม
ครับครับเอาไปปั้นดีกว่าครับ
ถ้าลูกชายฟังอยู่เนี่ยคุณพ่ออยากจะบอกอะไรถึงลูกชายก่อนไหม
ผมบอกว่าคิดถึงทำตัวให้ดีๆทำตัวให้สบายครับดีใจแล้วครับ
ครับผมโกรธเขาไหมที่เขาเดินทางผิดพลาดแล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ครับ ไม่โกรธแล้วครับ
ไม่โกรธนะ
ครับ
โอเคได้ครับคุณพ่อถ้าลูกชายออกมาก็ไปมาหาสู่กันนะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับขอบคุณมากครับคุณพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักสำหรับพี่คิมจะอยู่ตรงนี้ ในวันนี้เท่านี้ก็ดีละ
ดีมากเลยค่ะ
อืม ถือรอสายเข้านะ
พ่อ พ่อจ๋า
เออว่าไงลูก
พ่อหวัดดี
เออ
พ่อเป็นไงบ้างหนูคิดถึงพ่อจังเลย
เออพ่อคิดถึงหนูเหมือนกันว่ามีอะไรไป
หนูออกไปหนูจะหาพ่อนะหนูจะไปหาพ่อ
เออ โดนคดีอะไร
โดนคดียาจ้ะ
เออไม่ได้เลยมึงเอ้ย ไม่พูดยังไงแล้วลูกเอ้ย
เอาไว้หนูจะเล่าให้พ่อฟังนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
เออ
คิดถึงนะ
เออลูกเอ้ย
กว่า สามสิบห้า ปีที่พลัดพรากดูเหมือนนอยอครีมจะยังเป็นลูกตัวน้อยของพ่ออยู่เสมอนะครับเพียงเสียงผ่านสายคงเป็นเครื่องเตือนใจและเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอได้นะครับ โอเคไหม
โอเคค่ะ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะ
ดีใจ
ให้บทเรียนครั้งนี้มัน เตือนใจเราเสมอนะพี่นะ
ค่ะ
เราจะไม่ก้าวมาทางนี้อีกแล้ว
ค่ะ
โอเค ไป กลับกัน
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โล่งไหม
โอ้โห ดีใจมากเลยคุณตุ้ย
ในแดนที่ไร้ซึ่งอิสรภาพแห่งนี้ยังมีความหวังเล็กๆถูกซ่อนไว้อยู่มุมหนึ่งเฝ้ารอวันที่แสงสว่างจะส่องไปถึง แม้ความผิดพลาดในอดีตยังคงมีราคาที่ต้องจ่าย แต่ถึงวันที่ได้รับอิสรภาพกลับคืนมาก็คงยังมีโอกาสที่จะกลับตัวกลับใจและไปสานต่อความหวังให้ถึงที่สุดนะครับ ปิดจบอีกหนึ่งภารกิจแห่งความหวังตามหาพ่อให้นอยอครีม ถ้า วันนี้เขามาได้เขาจะอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเขามีเหตุผลบางอย่าง ก็ไว้โอกาสหน้า
ค่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เพลงฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น